สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.4 ทุกคนนะครับนะวันนี้ครูกิมนะครับจะมาสอนวิธีการเข้าร่วมชั้นเรียนแล้วก็ทำนะครับทำงานที่คุณครูสั่ง ในตัววิชา คอมพิวเตอร์และการออกแบบนะครับ โดยการออกแบบในที่นี้นะครับในคาบนี้เราจะเรียนเรื่องของ tinkercad นะครับ การออกแบบ 3D ด้วยเว็บไซต์ tinkercad นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนจอยเข้าห้องนะครับตามรหัสที่ครูแจ้งสมมุติว่าครูเข้าเว็บไซต์ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ tinkercad เลยนะครับ พิมพ์ผิดนะครับ <laughs> tinkercad แบบนี้นะครับ Tinkercad นะครับ tinkercad เสร็จปุ๊บนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์แรกเลยนะครับผม แบบนี้นะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็ไปที่ปุ่ม Sign in นะครับเพื่อที่จะล็อกอินเข้าใช้งานตัว tinkercad Autodesk นี้นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็กดปุ่มอันที่2นะครับ Student with Class Code ตรงนี้นะครับเราเดี๋ยว ตรงนี้ก็จะให้กรอกนะครับรหัสตามที่คุณครูแจ้งนะครับตามที่คุณครูแจ้งเลยนะครับผม ในที่นี้ก็จะเป็นรหัสห้อง Classroom ยกตัวอย่างเช่นห้องม.4/4 นะครับ ตรงนี้นะครับครูสร้างห้องไว้แล้วนะครับม.4/4 ตรงนี้นะครับ class code ก็จะเป็นตัวนี้นะครับครูจะ copy code ไปนะครับ นี่ของม.4/4 นะครับแล้วก็เอามาวางตรงนี้นี่นะครับ go to my class นะครับ ทีนี้ เมื่อกี้จอยเข้าห้องแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ต่อไปนี้มันก็จะให้เราล็อกอินนะครับนักเรียนเวลานักเรียนล็อกอินนะครับนักเรียนก็ใช้ Google ของเว็บไซต์ของ อีเมลของโรงเรียนนะครับไปที่ Google เลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ลงชื่อด้วยอีเมลของโรงเรียนนะครับที่โรงเรียนได้แจกไปนะครับ เดี๋ยวครูจะ ขอตัดข้ามไปตรงที่จอยเข้าห้องแล้วนะครับ เมื่อ ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นตัวตรง Autodesk ตรงนี้นะครับกด Continue เลยนะครับ ก็ Let's go ไปเลยนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้นักเรียนก็จะจอยเข้าห้อง Classroom ของครูกิมแล้วนะครับ อันนี้มัน Let's go เข้ามาตรงนี้เลยทีนี้ย้อนกลับไปหน้าเว็บก่อนนะเดี๋ยวครูขออธิบายก่อนไปกดที่โลโก้นะครับ tinkercad Dashboard ตรงนี้นะครับ กลับออกมาหน้าแรกก่อนนะครับ อันนี้ เราก็มาดูที่ your class นะครับ your class ตรงนี้จะเป็นมีห้องเรียนที่คุณครูสร้างไว้นะครับ 4/4-2565 ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็เข้าไปดู activity หรืองานที่คุณครูสั่งนะครับ ครูก็จะสั่งตรงนี้นะครับ พวงกุญแจชื่อตัวเองนะครับผม นักเรียนก็กดเข้ามานะครับ ทีนี้ก็กด create new design เลยนะครับ ก็งานนี้ก็ให้นักเรียนออกแบบ 3D นะครับ ให้เป็นพวงกุญแจรูปชื่อตัวเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ภายในคาบนะครับนักเรียนก็พยายามออกแบบให้ดูสวยงามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครูจะทำอย่างรวดเร็วนะครับครูจะใช้โมเดลตัวนี้แล้วกันนะครับผม ใช้หัวใจใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะลาก ตรงนี้นะครับ ทีนี้มุมมองนะครับ อันนี้ครูคลิกขวาค้างไว้นะครับ มันจะเปลี่ยนมุมมองหรือตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนมุมมองนะครับ ทีนี้ครูจะลากมากลางๆหน่อยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีนี้มันหนาเกินใช่ไหมครับ เราก็มองในแนวนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลดความหนาก็ลงโดยการกดตรงลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ลดมาลงอ๋อไม่ใช่ครับ ขยับ อันนี้ไม่ขยับ ลดตรงนี้ครับ จุดสีขาวๆเป็นจุดลดความหนานะครับ ส่วนลูกศรเมื่อกี้คือการดึงขยับขึ้นขยับลงนะครับ ทีนี้เราก็เพิ่มชื่อตัวเองลงไปปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์บริเวณขวามือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแถบเมนูเครื่องมือสำหรับควบคุมการ ตกแต่ง Object ที่เราแทรกเข้ามานะครับผมจะพิมพ์ว่าครูกริม ชื่อจริงเนาะชัดชัยแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เอาสีชมพู แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ปรับขนาดเหมือนเดิมครับที่จุดสีขาวเนาะจุดสี่เหลี่ยมสีขาวนะครับ ปรับความหนาก็เหมือนเดิมครับ จุดสี่เหลี่ยมสีขาวแบบนี้แนวนอนครับ ถ้าจะปรับความหนาเราต้องมองแนวนอนแบบนี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับปึ๊บเปลี่ยนสีพื้นซะหน่อยไม่สวยนะครับสี ส้มสวยไหมเนี่ยสีแดง สีม่วง สีเหลือง อันนี้เด่นเลยนะครับทีนี้พวงกุญแจมันจะต้องมี ตัวเจาะรูใช่ไหมครับ ตัวเป็นรูให้สอดพวงกุญแจนะครับแล้วก็จะต้องใส่ตัวเจาะรูก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เป็นลายๆตรงนี้คือ ว่างเปล่านะครับ ครูก็จะเอาตัวเจาะรูมาใส่ตรงนี้นะครับ จะไว้สักมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็ย่อให้มันเล็กๆหน่อยรูเล็กๆปึ๊บแบบนี้นะครับ ทีนี้มันยังดูไม่เป็นรูนะครับ แบบนี้ยังดูไม่เป็นรูนะครับ เราจะต้องทำการผสาน Object ที่เป็นหัวใจสีเหลืองกับตัว Object ที่เป็นว่างเปล่าตรงนี้นะครับ ผสานเข้าด้วยกันครับ โดยการ ถ้าเราคลิกข้างนอกมันจะเป็นการลากเส้นประ ตรงนี้ก็คือการลากคลุม Object ที่เราเลือกนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราจะประสานแค่สีเหลืองกับวงกลมว่างเปล่าตรงนี้ เราจะไม่เอาตัวหนังสือมาประสานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะคลุมแค่ส่วนตรงนี้นะครับ ถึงแค่ตรงนี้นะครับ ไม่เอาตัวหนังสือนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเลือกตัวสีเหลืองกับตัววงกลมว่างเปล่าตรงนี้ แล้วทีนี้เรามาเลือกประสานตรงนี้นะครับ ประสานข้างบนนี้นะครับ กดประสานปุ๊บ นะครับ มันก็จะเป็นการเจาะรูแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ครูทำคร่าวๆนะครับ ให้นักเรียนทดลองใช้งานนะครับ ตัว tinkercad นะครับ ทีนี้งานของครูนะครับ ก็คือทำพวงกุญแจชื่อตัวเองแบบนี้แหละนะครับ แต่ให้นักเรียนตกแต่งนะครับ ด้วย Object หลายๆ อย่างให้สวยงามนะครับ ให้สวยงามกว่าของครูนะ ครูทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวคาบหน้าเรามาดูกันว่าของใครจะสวยที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ